สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิชาครัวบ้านๆนะคะ วันนี้นะคะนี่ก็พาทุกคนนะคะ เข้าสวนนะคะ ชมต้นพริกนะคะที่นี้ก็ลงไว้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังงามนะคะ เขียวสวยแตกยอดอ่อนๆเลยค่ะ แล้วก็มีปุ๋ยสูตรธรรมชาตินะคะ มาแนะนำให้กับทุกคนด้วยค่ะ ซึ่งปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ก็มีอยู่ในห้องครัวทุกบ้านอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ ต้นพริกของนี้นะคะ ก็กำลังงามเลยค่ะโดยนี้นะคะก็จะใช้ปุ๋ยสูตรนี้เป็นประจำเลยค่ะ ผักเสี้ยนนะคะ ที่นี้หว่านไว้นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็นี่ค่ะ แตกกอแตกยอดสวยเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นพริกนะคะ ฝั่งนี้นี่ก็ลงต้นพริกค่ะ ทุกคน แล้วก็หว่านผักเสี้ยนโรยไปนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้นะคะ ปุ๋ยสูตรธรรมชาติสูตรนี้กันค่ะ แต่ว่านี้ยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่าปุ๋ยสูตรนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ปุ๋ยสูตรธรรมชาตินะคะ ที่นี้พูดถึงก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองค่ะ เป็นของดีนะคะที่อยู่ในห้องครัวค่ะทุกคน ถ้าเราล้างทำความสะอาดข้าวนะคะ ก่อนที่จะหุงหรือว่าที่จะนึ่งนะคะ ทุกคนก็นำมานะคะ รดผักกันค่ะ ไม่ต้องหมักนะคะ ทุกคนไม่ต้องผสมอะไรเลยค่ะ สามารถนำมารดผักของเรานะคะ ผักของเราก็จะเขียวสวยงามค่ะทุกคน นี่ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ใช้ปุ๋ยสูตรธรรมชาติค่ะ สูตรนี้ผักก็งามแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามารดผักด้วยน้ำซาวข้าวกันค่ะทุกคน ซึ่งนี้ไม่ได้แบบมีบัวเล็กๆนะคะ นี่ก็จะใช้แก้วน้ำแบบนี้นะคะ ทุกคนรดค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยนนะคะ ที่นี้ลงไว้ค่ะ รดไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังงามนะคะ นี้ไม่ได้แบบใช้ปุ๋ยเคมีใดๆทั้งนั้นนะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ จากห้องครัวค่ะ นี่นะคะ ประโยชน์จากห้องครัวของเรานะคะ ปุ๋ยดีๆค่ะ ทุกคนอย่าทิ้งนะคะ พริกต้นนี้ก็กำลังงามเลยค่ะ มาฝั่งนี้นะคะทุกคน นี่เลย เราก็ จะลดไปค่ะ นี่นะคะ ต้นมะละกอของนี้ก็กำลังงามค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้จะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลย อย่าลืมนะคะ ของดีมีประโยชน์ในห้องครัวค่ะ เอามารดผักที่บ้านกันค่ะ